สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก 2 ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง 3 ลิงก์นะครับมากันที่เรื่องแรกครับก็ล่าสุดทางสโมสรได้มีการประกาศเบอร์เสื้อใหม่ของทางราซุสฮอยรุนอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งฮอยรุนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนจากเบอร์ 11 มาเป็นเบอร์ 9 ตามรูปภาพนี้แหละที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วก็จะมีการเริ่มใช้ทันทีในช่วงเกม pre-season เป็นต้นไปและในช่วงฤดูกาลใหม่เช่นกันนะครับก็มีการ confirm ตามนี้นะจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการแล้วก็โซเชียลอย่างเป็นทางการของทางสโมสรนะครับส่วนเรื่องของทัพนักเตะที่มีการ confirm ออกมานะครับเป็นทัพนักเตะที่เราจะใช้ในเกมทัวร์ช่วง pre-season นะครับในช่วง 3 เกมหลังจากนี้มีใครกันบ้างนะครับที่มีการเดินทางไปร่วมกับทีมด้วยหรือว่าเป็น list รายชื่อแล้วกันผู้รักษาประตูครับก็จะมีในรายของทอมฮีตันเดมอตมีโอนาน่าแล้วก็เลดิกวิทิกนะครับในส่วนของแนวรับครับก็จะมีแฮร์รี่อาร์มาสลิสเบนเนตนะครับจอห์นนี่อีแวนวิลฟิสวิกตอร์ลินเลิฟนะครับแฮร์รี่แม็กไวร์แซมเมเร่วันบิซาก้าแล้วก็เลนี่โยโรนั่นเองกองกลางครับก็จะมีคาเซเมโรโทบี้คอยเยอร์คริสเตียนเอริกเซนนะครับเมสบี้แจ็คเฟรชเชอร์แซมมาเธอร์นะครับแม็กโทเมเนเมสันเมาส์แม็กซี่โอเยเดเล่เจมส์แกลลอนตามนี้นะครับส่วนแนวรุกก็จะมีอันโตนี่อามัดเยลโลฮอยรุนแรดฟอร์ดซานโชอีธานวิทลีย์ confirm list รายชื่อ 29 ผู้เล่นที่เดินทางไปเรียบร้อยอย่างเป็นทางการรายชื่อก็ตามนี้นะครับและสำหรับเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นข้อมูลออกมาจาก The Athletic นะครับโดยมีการระบุออกมานะครับว่าการเดินทางไปร่วมกับทีมของเซอร์เดฟเบลฟอร์ดนะครับโอมาเบราดาแดนแอสเวิร์ดแล้วก็ทางเจสันวิลค็อกเนี่ยที่เดินทางไปทัวร์ช่วง pre-season ก่อนหน้านั้นแล้วก็จะไปอเมริกาด้วยนะครับมันก็เป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเราอาจจะได้เห็นแค่ทางฝั่งของผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลตำแหน่งเดียวที่มีการเดินทางไปนะครับหรือ CEO ของทีมแต่ตอนนี้นะครับทางสโมสรเนี่ยได้มีการยกเซตไปเลยกับทีมงานที่เป็นเฮดสำคัญเนี่ยนะครับเดินทางไปด้วยในการไปเตะ pre-season ในแต่ละเกมนะครับจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่า บอร์ดระดับสูงเหล่านี้นะครับพยายามแบบทำให้เกิดความคุ้นเคยในการทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นการสนับสนุนเอริก เทนฮากรวมไปถึงทีมงานพูดง่ายๆก็คือสร้างความสัมพันธ์กันนั่นเองนะครับให้มันแบบลงรอยกันให้เร็วที่สุดนะครับอยู่ร่วมกันเดินทางร่วมกันนะครับแล้วก็มีเวลาพูดคุยกันแบบใกล้ชิดนะครับขณะที่การทำงานส่วนอื่นๆการเจรจาเรื่องของการซื้อขายนักเตะก็ยังเกิดขึ้นบอร์ดระดับสูงท่านอื่นๆเนี่ยนะครับก็ยังคงทำงานที่สโมสรเหมือนกันนะครับก็คงมีทีมงานนะฮะไม่ใช่แบบว่าจะยกขบวนมาที่อเมริกาหมดเลยแล้วก็การทำงานเรื่องของการวิเคราะห์การสรรหาจะไม่เกิดขึ้นก็คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับยุคนี้การทำงานเนี่ยมันมีช่องทางการทำงานหลากหลายนะครับประชุมออนไลน์ก็ได้นะครับข้อมูลมีการส่งแบบออนไลน์ก็ได้นะฮะมันสะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับเทคโนโลยีทุกวันนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการประชุมเร่งด่วนอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากนะครับถ้าเกิดแบบมีดีลที่แมนยูสามารถจัดการได้ทันทีนะครับส่วนเรื่องของแนวทางของทีมนะครับ The Guardian เนี่ยก็บอกว่าเซอร์จิม แรดคลิฟไม่ได้มีเรื่องของความคาดหวังว่าสโมสรจะจบในอันดับ top 4 ในช่วงฤดูกาลหน้าเนื่องจากทางเซอร์จิมแล้วก็ทีมงานชุดใหม่ไม่อยากกดดันเอริก เทนฮากมากจนเกินไปลำดับแรกๆที่เซอร์จิมต้องการสร้างให้กับทีมก็คือสร้างเกี่ยวกับสนามฝึกซ้อมขึ้นมาใหม่นะครับหรือปรับปรุงแล้วกันอย่างที่เราได้เห็นกันลงทุนไปแล้ว50ล้านปอนด์นะครับปรับปรุงสนามฝึกซ้อมปรับปรุงเกี่ยวกับสิ่งต่างๆของทางสโมสรสนามการแข่งขันนะครับปรับโครงสร้างปรับเบื้องหลังไปก่อนต้องมีการวางพื้นฐานใหม่เข้าใจกันตามนี้นะฮะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการคว้าแชมป์นะครับเราต้องมีฐานที่มั่นคงก่อนฐานที่มั่นคงก็คือเรื่องเหล่านี้แหละนะครับเรื่องของการ support ทีมต่างๆนะครับก็ได้มีการเริ่มไปแล้วอย่างเป็นทางการเรื่องของการปรับปรุงสนามการฝึกซ้อมให้มันมีการทันสมัยเพิ่มขึ้นนะครับมีการอัปเกรดในแต่ละส่วนนะครับขณะที่ความมุ่งมั่นของเทนฮากก็คือการพายูไนเต็ดเนี่ยไปสู่ในตำแหน่งที่สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทีมงานทางด้านฟุตบอลท่านอื่นๆก็มีความต้องการเช่นเดียวกันแต่ก็เป็นเรื่องยากครับที่จะมีการรับประกันได้ว่าในช่วงฤดูกาลหน้าเนี่ยจะมีการคว้าแชมป์กี่ถ้วยจะมีการจบอันดับที่เท่าไหร่อันดับที่1ที่2มันก็เป็นเรื่องยากเนื่องจากในจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้นะครับคือสโมสรเนี่ยกำลังสร้างขึ้นมาใหม่การที่จะไปคาดหวังว่าให้สโมสรคว้าแชมป์ได้เลยเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากๆครับที่เราจะไปรับประกันแบบนั้นนะครับแต่แน่นอนครับว่าตอนนี้แมนยูกำลังสร้างรากฐานเพื่อช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในอนาคตลำดับต่อๆไปนะครับส่วนเรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสิ่งดังกล่าวเนี่ยมันส่งผลด้านลบต่อเอริก เทนฮากเป็นอย่างมากครับมันก็เลยทำให้ทางสโมสรเนี่ยมีการประเมินหลายๆอย่างเกี่ยวกับการทำงานอย่างเช่นเรื่องของการเดินทางช่วง pre-season การเตะช่วง pre-season ที่ต้องลดน้อยลงไปนะครับเพื่อทำให้นักเตะมี การพักฟื้นพักผ่อนที่เพียงพอนะฮะจากซีซั่นก่อนเตะพรีซีซั่นเนี่ยโอ้โหหลายเกมมากทำให้นักเตะเกิดอาการล้าอาการบาดเจ็บถามหานะครับในช่วงพรีซีซั่นครั้งนี้ก็มีการลดโปรแกรมลงไปนะครับแล้วก็ลดเรื่องของการเดินทางด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องของตำแหน่งฟูลแบ็กครับตอนนี้แมนยูเริ่มที่จะมุ่งเน้นมาที่ตำแหน่งฟูลแบ็กบ้างแล้วนะครับแบ็กขวาแบ็กซ้ายนะฮะเป็นตำแหน่งที่แมนยูเนี่ยกำลังมีข่าวอย่างหนักในตอนนี้นะครับข้อมูลออกมาจากเดอะมิลเลอร์ก่อนนะครับแล้วก็มีเดลี่เมลด้วยโดยมีการระบุออกมาครับว่าตอนนี้ครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเพิ่มหรือยกระดับการค้นหาฟูลแบ็กรายใหม่ซึ่งมันเกิดจากฟูลแบ็กที่มีอยู่เนี่ยยังไว้ใจไม่ได้นะครับแล้วก็อย่างเช่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมีเรื่องของอาการบาดเจ็บเข้ามาเล่นงานปัญหาความฟิตอะไรต่างๆของลุคชอแล้วก็มาเลเซียนะครับส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกขายออกจากทีมไปทำให้ทางสโมสรก็เริ่มที่จะพิจารณาแบบจริงจังในตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองข้างนะครับโดยที่ MEN นะครับสื่อท้องถิ่นก็บอกว่าแบ็กซ้ายในตอนนี้นะครับก็จะมีรายชื่อของมาร์กอส อลอนโซคือตัวเลือกเช่นกันนะครับเป็นแบ็กซ้ายแล้วก็มีเดวิดแฮนโกก็เป็นตัวเลือกเช่นกันของเฟนูดวัย 26 ปีนะครับแล้วก็ยังมีไทลิกมิเชลของพาเลตวัย 24 ปีนะครับซึ่งในรายของอลอนโซเนี่ยโอเคแหละอายุเริ่มมากนะครับ33 ปีแล้วนะฮะแต่ข้อมูลที่มีการระบุกันออกมาเนี่ยก็คือตอนนี้นะครับเรามีแบ็กซ้ายทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองแล้วแหละนะครับคือทางสโมสรเนี่ยหรือว่าเอริก เทน ฮากก็มีแนวความคิดว่าเขาต้องการแบ็กซ้ายที่พร้อมใช้งานแล้วก็ยอมรับเกี่ยวกับสถานะเป็นตัวหมุนเวียนได้เป็นตัวเลือกลำดับที่3ได้จะเป็นออปชั่นคล้ายๆกับจอห์นนี่อีแวนนะฮะที่ดึงเข้ามาต้องยอมรับเกี่ยวกับสถานะของตัวเองได้นะครับแต่เมื่อมีโอกาสคุณได้รับโอกาสแน่นอนนะครับนั่นก็คืออลอนโซนะฮะที่กำลังมองหาปลายทางใหม่นะครับก็เป็นหนึ่งในลิสต์รายชื่อที่แมนยูสนใจนะครับเอามาแบบเหมือนกับขัดตาทัพนะฮะหรือเป็นตัวแบบหมุนเวียนเลยอะนะครับออปชั่นประมาณนั้นเลยนี่คือการเล็งอลอนโซเอาไว้นะครับเทเลกราฟก็ได้มีการระบุเช่นกันโดยที่เทเลกราฟเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ตำแหน่งแบ็คขวาโดยมีการเชื่อว่ามาสลาอุยนี่แหละเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ถ้าเกิดวันวิซาก้าย้ายออกจากทีมไปนะครับก็กำลังมีการพิจารณาทั้งแบ็คขวาแล้วก็แบ็คซ้ายซึ่งแบ็คซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบเซ็นแบบถาวรหรือรูปแบบยืมตัวนะมี2ทางเลือกเหมือนกันแต่แบ็คขวาเนี่ยแมนยูคิดที่จะเซ็นแบบถาวรไปเลยถ้าเกิดวันบิซาก้าย้ายออกจากทีมนะครับก็หาตัวแทนเข้ามาโรมาโน่บอกว่าในรายของมาร์กอส อลอนโซ ที่มีข่าวยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากสโมสรแมนยูเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าและเจรจาอย่างเป็นทางการระหว่างสเปอร์แล้วก็ยูไนเต็ดสำหรับดีลของเรเกรอนนะซึ่งเรเกรอนเนี่ยมีความสุขมากครับที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดังนั้นหากมีความเคลื่อนไหวเร็วๆนี้นะฮะถ้าเกิดแมนยูตัดสินใจกลับมาทาบทามนักเตะรายนี้เรเกรอนเองก็มีความสนใจที่จะย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งเช่นกันซึ่งนักเตะชอบช่วงเวลาที่เขาเนี่ยอยู่ที่ยูไนเต็ดนะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ทำให้เขาเนี่ยแฮปปี้มากมีความสุขเป็นอย่างมากกับทางสโมสรแล้วก็แนวคิดเรื่องของแท็กติกต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในดีลของเรเกรอนเนี่ยเรายังตัดออกไม่ได้ถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าว gossip แต่โรมาโน่บอกว่าถ้าเกิดแมนยูเอาจริงนักเตะก็เอาด้วยนะมันอาจจะเป็น choice แบบยืมตัวเหมือนรอบก่อนก็ได้นะครับนักเตะเองก็ยอมรับสถานะได้เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะฮะส่วนเรื่องราวต่อมาครับที่เป็นประเด็นเอามาพูดถึงกันก็คือเรื่องของจาดอนซานโชครับก็มีข้อมูลออกมาจากสกายสปอร์ตนะครับมีการระบุออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแนวโน้มว่าจะเก็บจาดอนซานโชเอาไว้ใช้งานในช่วงฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับข้อเสนออย่างเป็นทางการแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้รับข้อเสนอที่ถูกใจตามที่สโมสรมีการปักป้ายราคากันเอาไว้นะครับสกายสปอร์ตเนี่ยเขาก็ได้มีการวิเคราะห์ออกมานะว่าสถานการณ์ของจาดอนซานโชเนี่ยมันออกได้2หน้าในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าซานโชจะมีการเคลียร์เรื่องราวดราม่าไปแล้วลงซ้อมตามปกติแล้วก็ลงเล่นไปแล้วจากเกมนัดก่อนแต่โอกาสการย้ายก็ยังมีซึ่งเปเชที่มีข่าวเชื่อมโยงล่าสุดเนี่ยมีการ confirm ว่าเปเชสนใจจริงแต่ขั้นตอนของเปเชเนี่ยเป็นเพียงแค่การสำรวจโอกาสการคว้าตัวเท่านั้นครับยังไม่มีการติดต่ออย่างเป็นทางการไปหาทางฝั่งของยูไนเต็ดแต่อย่างใดขณะที่ทางยูเวนตุสนะครับแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่อยากได้ซานโชเช่นกันค่อนข้างชัดเจนครับว่าพวกเขาก็สนใจแต่ว่าไม่พร้อมจ่ายในราคาเม็ดเงินที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการซึ่งจุดนี้ครับมันเป็นจุดสำคัญถ้าเกิดไม่มีข้อเสนอที่เหมาะสมที่แมนยูต้องการแมนยูเองก็พร้อมที่จะใช้จาดอนซานโชในช่วงฤดูกาลใหม่ต่อไปนะครับราคาของซานโชยังเหมือนเดิมนะประมาณ40ล้านปอนด์บางสื่อบอกว่า50ล้านปอนด์แต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือ40ล้านปอนด์แล้วกันนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่มีการรายงานออกมาแบบต่อเนื่องนะครับออกได้ทั้ง2หน้าแต่ก็ต้องอยู่ที่ราคาเม็ดเงินด้วยส่วนในรายของแม็กโทเมเน่เป็นนักเตะอีกหนึ่งรายที่ออกได้ทั้ง2หน้าเช่นกันไม่ขายไม่ย้ายทางเทนฮากก็พร้อมใช้งานต่อไปแต่ถ้าเกิดจะย้ายก็ต้องมีเรื่องของเม็ดเงินที่น่าประทับใจก็อาจจะอยู่ในระดับ30 40 50 ล้านปอนด์ตามกระแสข่าวที่มีการเล่นกันออกมาซึ่งฟูแล่มครับได้มีการยื่นข้อเสนอรอบแรกไปแล้วแต่ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเนี่ยมีการบอกปัดไปแบบรวดเร็วเพราะว่าเป็นเม็ดเงินที่ต่ำเกินไป ซึ่งแมนยูก็คาดหวังว่าผู้ซื้อผู้สนใจเนี่ยจะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาเพิ่มเติมอีกเป็นการอัปเกรดข้อเสนอให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมอย่างเช่นฟูลแลมยื่นมาไม่ถึง20ล้านก็ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคาดหวังว่าจะมีการอัพขึ้นไปเป็น 30-35 ล้านปอนด์อะไรประมาณนั้นนะครับแมนยูก็ไม่ได้ปิดโอกาสเรื่องของการย้ายทีมแม็กโทมิเนฮะก็อย่าลืมว่าแมนยูก็ต้องการรายรับเข้ามาแล้วก็เอาไปเป็นส่วนเสริมในการซื้อนักเตะรายใหม่ในตำแหน่งเดียวกันก็คือตำแหน่งกองกลางหรือตำแหน่งอื่นที่แมนยูสนใจนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่สถานการณ์เนี่ยคล้ายๆกับทางเจดอนซานโชเหมือนกันสำหรับแม็กโทมิเนนะฮะถึงแม้ว่าเทนฮากจะ confirm ล่าสุดก็ตามว่าแม็กโทมิเนเป็นผู้เล่นคนสำคัญนะครับแต่โอกาสการย้ายก็ยังมีส่วนในรายของแซมมาเธอร์นะครับแซมมาเธอร์เนี่ยนะครับก็ล่าสุดทางโรมาโนออกมา confirm แล้วว่าปีกดาวรุ่งรายนี้มีการขยายสัญญาออกไปอีกนะครับก็จะหมดลงในช่วงปี 2027 นะครับแล้วก็ว่ากันว่ายังมี option อีก 1 ปีด้วยกันบวกเข้ามานะฮะผลงานภาพรวมของเด็กคนนี้ในชุดเยาวชนเนี่ยดูดีนะครับแต่ว่าจากที่เราได้เห็นจากเกมนัดล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่ายังต้องปรับอีกเยอะพอสมควรก็หวังว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีการยกระดับในช่วง pre-season เกมต่อไปได้เมื่อได้รับโอกาสนะครับหรืออาจจะต้องมีการปล่อยยืมตัวอีกสักรอบหนึ่งหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามกันนะครับแล้วก็ในรายของโจฮูกิลตาม list รายชื่อที่สโมสรประกาศกันออกมาเราจะได้เห็นว่าตำแหน่งแนวรุกนะครับผมย้อนไปอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเพื่อเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ตำแหน่งแนวรุกตามนี้นะครับมีแค่อันโตนีอามัดฮอยรุนแรดฟอร์ดซานโชแล้วก็อีธานวิทลี่ซึ่งจริงๆแล้วโจฮูกิลเนี่ยต้องอยู่ด้วยเพราะว่าฮูกิลจากเกมนัดก่อนทำประตูได้ก็ควรที่จะมีส่วนร่วมในการทัวร์ช่วง pre-season เกมที่เหลือที่อเมริกานั่นแหละนะครับคือจริงๆแล้วทางสโมสรก็มีการใส่ชื่อไปนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับทางสโมสรตัดสินใจว่าจะมีการปล่อยโจฮูกิลออกไปจากทีมแบบยืมตัวนะฮะเพราะว่าข้อเสนอดังกล่าวที่ผู้ซื้อสนใจเนี่ยยื่นเข้ามาแล้วแล้วก็ต้องการให้ดีลเนี่ยเสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นโจฮูกิลเนี่ยก็จะไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมชุดแรกของแมนยูในการทัวร์ช่วง pre-season นะครับก็จะเป็นการย้ายแบบยืมตัวอีกรอบหนึ่งด้วยกันนะครับก็ตามนี้นะฮะข้อมูลนะครับไปเก็บประสบการณ์กันเพิ่มเติมส่วนข่าว gossip อื่นๆนะครับที่น่าสนใจซึ่งตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีการนำเสนอ list รายชื่อที่หลากหลายเพิ่มขึ้นละนะครับซึ่งเราต้องทำความเข้าใจตามนี้นะครับคือถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะในเรื่องของการซื้อนักเตะเนี่ยเราจะมีเรื่องของการใช้เวลาแล้วก็วนเวียนแต่เป้าหมายเดิมๆถูกไหมฮะแต่ว่าในยุคใหม่นี้ครับทีมงานชุดใหม่เราก็จะเห็นความแตกต่างก็คือเป้าหมายแรกไม่ได้เราก็จะไม่วนเวียนนานจนเกินไปซึ่งถ้าเกิดรู้ว่าไม่ได้จริงๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนเป้าหมายทันทีนะครับเราเห็นมาแล้วใน ตำแหน่งของแนวรุกกองหลังนะครับแล้วก็ตำแหน่งกองกลางที่เราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าตอนแรกเราสนใจจอห์นเนเวสของเบนฟิก้าที่นักข่าวดังๆรายงานออกมาแบบต่อเนื่องนะครับแต่พอมาตรวจสอบมาหาข้อมูลก็คือมันเป็นที่ยากแมนยูก็เปลี่ยนความสนใจมาสนในรายของพวกโอนาน่าอูกาเต้ซึ่งโอนาน่าเนี่ยตอนนี้ไปบิลล่าละนะครับแต่ว่าในรายของอูกาเต้มีโอกาสซึ่งอูกาเต้เนี่ยแมนยูก็พยายามผลักดันให้ดีลเนี้ยเกิดขึ้นนักเตะเองก็สนใจย้ายมาให้ไฟเขียวไปแล้วนะฮะแต่มันก็ยังมีจุดที่คุยกันไม่ลงตัวก็คือเรื่องของเม็ดเงินซึ่งตอนนี้นะครับพอมันเป็นแบบนี้และดูเหมือนว่าดีลอูกาเต้เนี่ยมันจะยากแล้วก็กินเวลานานจนเกินไปแมนยูก็อาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายอีกครั้งแล้วในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยจะมีข่าวว่าแมนยูสนใจมาตินซูเบเปนดี้ของโซซิดัดเช่นกันและมีโอกาสที่จะไปสนใจมอร์เทนฮุนมานของทางลิสบอนเหมือนกันนะครับที่มีผลงานที่ดีกับทางลิสบอนในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาอาจจะเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่ทางสโมสรเนี่ยให้ความสนใจก็ได้ฮุนมานเนี่ยนะครับเป็นกองกลางตัวรับอาจจะไม่ได้ดุดันเท่ากับอูกาเต้ที่แบบบวกเป็นบวกเข้าแบบหนักๆตัดเกมแบบแน่นๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเภทแบบนั้นแต่ก็สามารถที่จะเล่นได้ในระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของคุณภาพการเล่นซึ่งก็อาจจะเป็นดีลที่เจรจาได้ง่ายกว่าทางอูกาเต้ก็ได้เหมือนกันถ้าเกิดแมนยูจะจริงจังเกี่ยวกับดีลดังกล่าวนี้นะฮะก็เป็นข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาพูดคุยกันแล้วก็เป็นกระแสข่าวที่เป็นไปได้ที่แมนยูเนี่ยจะมีการวกกลับมาให้ความสนใจฮุนมันอีกรอบหนึ่งนะครับฮุนมันเนี่ยไม่ได้แบบเพิ่งมามีข่าวกับแมนยูนะมีข่าวกับแมนยูมาสักพักใหญ่แล้วนะครับส่วนในรายของอีวานโทนี่นะครับก็มีกระแสข่าวออกมาจากกิฟมี่สปอร์ตนะฮะก็เป็นกระแสข่าว gossip เช่นกันมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็พร้อมที่จะมีการพิจารณาเกี่ยวกับการดึงอีวานโทนี่แบบจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าจะมีการเซ็นเซิร์กซีเข้ามาแล้วก็ตามแล้วก็มีฮอยรุนอยู่ในทีมแล้วก็ตามนะครับคือแมนยูไม่ได้ปิดโอกาสในเรื่องของการเซ็นศูนย์หน้ารายใหม่เพิ่มเติมแล้วกันเข้าใจกันตามนี้นะฮะราคาของอีวานโทนี่เนี่ยก็เชื่อกันได้ว่าน่าจะประมาณ40กว่าล้านปอนด์ได้ไม่เกิน50ล้านปอนด์ซึ่งแมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าไปติดต่อซื้อตัวนักเตะรายนี้ถ้าเกิดราคาค่าตัวของอีวานโทนี่ลดลงมาต่ำกว่า40ล้านปอนด์นะครับอาจจะเป็น35 38 ก็ได้ประมาณนั้นครับไม่เกิน40ล้านนะฮะก็ดูแล้วเนี่ยราคาที่แมนยูน่าจะชอบก็คือประมาณ 30 35 ถ้าเกิดต่ำกว่า 30 เนี่ยแน่นอนมันก็ยากโคตรๆนะฮะซึ่งราคาของทางอีวานโทนี่ที่เคาะสูงมากไม่ได้เนี่ยเนื่องจากทางนักเตะรายนี้สัญญาจะหมดกับทางต้นสังกัดในช่วงปีหน้านั่นเองนะครับการโกงราคาเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบากถ้าโกงได้สุดก็น่าจะไม่เกิน60ล้านปอนด์นะครับซึ่งตอนนี้หลายๆทีมเนี่ยเขาก็ให้ความสนใจแหละอย่างเช่นอาร์เซนอลก็ให้ความสนใจเช่นกันแล้วก็บางทีมเนี่ยอาจจะถึงขั้นรอคอยให้ อีวานโทนี่สัญญาหมดนะครับแล้วก็รอเซ็นแบบฟรีๆแต่ถ้าเกิดไม่อยากรอเซ็นฟรีเนี่ยก็ต้องยอมจ่ายในราคาประมาณนี้นะฮะ 40-50 ล้านปอนด์ซึ่งแมนยูเนี่ยถ้าเกิดราคาต่ำกว่า 40 ล้านเนี่ยก็มีลุ้นแล้วก็มีแนวทางที่จะเดินเข้าไปหาดีลดังกล่าวนี้เหมือนกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ